สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอ วันนี้ก็มีการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ก็ได้รู้กันแล้วว่าเขาไม่มีทางย้อนกลับไปหาความรักอันเก่า
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป
ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลอีกแล้วคราวนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า เขาพยายามที่จะ สร้างกฎเกณฑ์ใหม่แม่งเอ้ยพยายามสร้างกฎเกณฑ์เพราะอะไรรู้ไหมมันพยายามจะหลอกเราไง ความเชื่อมันจะพยายามฉีกความเชื่อเก่าตอนนั้น เขาบอกว่าไอ้พรรคฝ่ายไอ้นั่งร้านเผด็จการเดิมเนี่ย รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เป็นพรรคอันดับหนึ่ง ตอนนั้นต้องการให้เรารู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าเราแล้วพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นอันดับสองพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นอันดับสาม อ่าพยายามจะหลอก พรรคก้าวไกลแล้วก็จะหลอกสังคมทั้งสังคมตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วบอกว่าพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรวมกับภูมิใจไทย เอ่อเจ็ดสิบเอ็ดเป็นสองร้อยสิบสองตอนนี้พรรคสองร้อยสิบสองมารวมตัวกันเป็นสารตั้งต้น พอฟังคำว่าสารตั้งต้นเนี่ยกูนึกถึงการผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกินแล้วมันเพ้อเจ้อฉี่สีม่วง ภูมิใจไทยได้บอกเลยว่าเขาก็ยังคงจุดยืนเดิมมีอยู่สามข้อไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วไอ้ที่อยู่ในข้อของมึงเนี่ย <coughs> แม่งเป็นข้อที่บ้าบอคอแตกต้องไม่มีพรรคก้าวไกลมึงจะบ้าแล้วนโยบายเหี้ยอะไรว่าไม่มีพรรคก้าวไกลมึงก็นโยบายจะสร้างสรรค์ประเทศจะ ปราบปรามยาเสพติดหรืออะไรแบบนั้นสินโยบายบ้าไม่เอาพรรคก้าวไกลเอาละแล้วตรงนี้แหละพรรคเพื่อไทยก็บอกยอมรับกติกาของพรรคภูมิใจไทยทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะว่าเราทำการเมืองสอดคล้องกัน <laughs> มึงสอดคล้องกันนะ คลิปเก่าๆเขามีอยู่นะมึงสอดคล้องกันนะเออเอาเข้าไปไอ้พรรคเพื่อไทยเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ภูมิ ภูมิธรรมเวชยชัยนี่เขามีมีสร้างวาทกรรมอันใหม่รัฐบาลวาระพิเศษเพราะประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตวิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตต่างๆนานารอช้าไม่ได้สำคัญต้องก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วต้องเป็นรัฐบาลที่สามารถจะสลับขั้วได้เพื่อเป็นประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเหี้ยโอ้ยน่าสวยหรูจริงๆแสดงว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้สามารถจะรวมพรรคการเมืองได้ทุกพรรคเลยเพราะว่าเป็นการร่วมมือของคนในประเทศยกเว้นพรรคก้าวไกลไอ้เหี้ยแล้วพรรคก้าวไกลไม่ไม่ใช่คนไทยไงวะแน่นอนพรรคเพื่อไทยก็ต้องเล่นลิ้นอีกเพราะว่าพรรคนี้เป็นเจ้าแห่งการตอหลดตอแหลก็จะเล่นลิ้นบอกว่าไม่มีไม่มีพรรคสองลุงมาไงแต่ไอ้คนในพรรคเนี่ยเขาก็มาโหวตให้เองเขาก็อยากจะมาร่วมทำงานช่วยกับประเทศชาติเองแม่งก็ไหลลื่นไปแบบนี้แหละเพราะว่าไอ้พรรคเนี่ยไม่เคยจริงจังอะไรกับคำมั่นสัญญาอยู่แล้วสุดท้ายอ่ะขบวนการของสองลุงอ่ะก็ต้องเข้ามาร่วมอยู่แล้วแล้วก็อ้างเหตุผลถัดถัดถัดไปเรื่อยๆพยายามสร้างเหตุผลมาว่านี่ไงไม่มีสองลุงแต่สุดท้ายอ่ะถ้าไม่มีสองลุงอ่ะ ไอ้สวสวแห่งพรรคพลังประชารัฐ ใช่ไหมมันจะโหวตให้เหรอมันก็เป็นไปไม่ได้บวกเลขบวกไปบวกมาแม่งก็ได้แค่เนี้ยถ้าไม่มีสองลุงเข้ามาสุดท้ายอ่ะแม่งก็ให้โหวตไปก่อนแม่งก็อ้างบอกว่าตอนนี้เขาโหวตเลือกนายกไปก่อนค่อยๆเถิดค่อยๆกระเถิบกระเถิบไปไงแม่งก็เหมือนตอนที่ผัวจะมีเมียน้อยอ่ะค่อยๆกระเถิบค่อยๆกระเถิบจนสุดท้ายแม่งเอาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านได้เลยไอ้แผนไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไอ้ห่าเนี่ยแม่งเวน เล่ห์เหลี่ยมเยอะชิบหายสถานการณ์ตอนเนี้ย ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่นิ่งเนี่ยก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่ดูท่าทางแล้วก็ได้อาจจะได้มาสักยี่สิบเอ็ดเสียงสายของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน การดูเส้นทางการเดินทางของไอ้พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแม่งเอ้ยต้องแกะรอยจับตา การแถลงการเนี่ยแม่งจะพูดบิดผิวแบบไหนต้องดักหน้าดักหลังถึงจะตีความออกมันไม่ไม่ดีไม่ได้มีความจริงใจในการนำเสนออะไรทุกอย่างเลย แบบนี้แหละแม่งเล่นแบบการเมืองแบบเก่าๆแล้วก็เอายังคือการเมืองแบบนี้นะก็มีแต่พวกเก่าๆเท่านั้นน่ะ พวกใหม่ๆเนี่ยจะไม่คิดแบบนั้นแล้วเขาก็คิดว่าคนที่อย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นไอ้ พวกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องฮาเลยแหละเขาพยายามจะทำความโปร่งใสพวกมึงเล่ห์เหลี่ยมจนเคยชินจำได้ว่ากูจะต้องทำแบบนี้กูถึงจะชนะที่ไหนได้หลังๆเนี่ยประชาชนเขารู้ทันแล้วเว้ยเขารู้ว่ามึงหลอกเขาจดจำได้ตอนนี้จะทำยังไงต่อไปต้องจับตาดูแถลงการของพรรคเพื่อไทยก่อนไทยประกาศเลยยึดวาระของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้งฟื้นฟูเศรษฐกิจและระบบประชาธิปไตยนำความปรองดองสมานฉันท์คืนสู่ประเทศจะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยประชุมคณะรัฐมนตรีในวาระแรกติขอจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะมีจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร สาม ดำเนินการทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลสามารถทำงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่ทุยมันก็เป็นอย่างนี้ธรรมดาอยู่ทุกรัฐบาลอยู่แล้วตอนมันพูดอะที่เป็นประโยชน์จะร่วมกันผลักดันให้สำเร็จสิ่งใดที่มีปัญหาจะร่วมกันตรวจสอบเร่งแก้ไขให้ถูกต้อง จัดตั้งรัฐบาลที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ตั้งแต่มึงเริ่มตั้งแม่งก็เหี้ยแล้วตั้งรัฐบาลในครั้งนี้สามารถให้สมาชิกผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกวุฒิสภาสามารถโหวตกันได้อย่างเต็มที่ทุย โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อผ่าทางตันของประเทศมันตันตรงไหนวะมึงเข้าไปตันของมึงเองไอ้พรรคเพื่อไทยวิกฤตรัฐธรรมนูญที่สร้างปัญหาอยู่ในปัจจุบันเฮ้ยไอ้สวด้วยแม่งอยู่ในวิกฤตรัฐธรรมนูญนั่นแหละแล้วก็ แนวทางที่จะข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยด้วยอย่าลืมใส่ไปในข้อตกลงและร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเพราะแกเคยสัญญาไว้กับประชาชนหรือว่าที่แกเคยพูดทั้งหมดเป็นภาพเพื่อโฆษณาเท่านั้นไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยให้มันดูดีเนี่ย ก็เป็นแค่เทคนิคใช่ไหมเหมือนกับตอนหาเสียงเป็นเทคนิคต่อไปก็ไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเทคนิคทุกอย่างที่มึงพูดเนี่ยแม่งเชื่อได้เปล่าวะจากนี้พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนของสังคมว่าการข้ามขั้วหักหลังประชาชนตอแหลกับประชาชนแบบนั้นเราทำไปเพราะเรา เราอยากจะมีอำนาจได้ไม่ใช่เราอยากจะแก้ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพื่อประเทศชาติได้เดินหน้าต่อไปแล้วก็เพื่อทักษิณได้กลับบ้านอย่างสง่างามเขาจะอ้างคำว่าทุกฝ่ายแล้วก็จะอ้างคำว่ารัฐบาลวาระพิเศษมันก็หมายความว่าจะนำมาสู่รัฐบาลที่ไม่มีข้อจำกัดในการข้ามขั้วตอรดตอแหลทำหาเหวเยี่ยอะไรก็ได้เพราะว่าตอนหลังประชาชนเลือกมาเสร็จแล้วแล้วแต่พวกกูจะจัดการกันเอง ก็ที่ทำที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยพยายามจะ ฝากข้ามเงื่อนไขคำว่าสองลุงแล้วก็ร่วมมือกับเผด็จการ คำว่าสองลุงเนี่ยเขาจะอ้างหลบไปหลบมาทุกวิถีทางแล้วก็อ้างเรื่องวิกฤตประเทศชาติมาเป็นหลักทำให้คนลืมๆแล้วก็เขาก็จะดำเนินการตามดีลกันเข้าของเขากันต่อไป พอนักข่าวถามไอ้นายแพทย์ชลน่านก็บอกว่าไม่มีสองลุงแน่นอนแต่ว่า คนที่มาโหวตเนี่ยก็เป็นเอกสิทธิ์ของส่วนบุคคลซึ่งเปิดทางไว้เลยว่าไอ้พรรคลุงมึงมาโหวตได้เลยสวมาโหวตได้เลยเดี๋ยวไปดีลกันไว้ทีหลังประชาชนไม่ไม่รู้หรอกเพราะประชาชนน่ะไม่ ไม่ไม่ไม่ได้กินข้าวกินหญ้าเฮ้ยไม่ใช่พวกมึงดูถูกประชาชนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คิดว่าถ้าโหวตนายกได้แล้วเนี่ยอำนาจต่อรองอยู่ในมือกูพวกมึงแต่มึงคิดไปเถอะให้พรรคเพื่อไทยมึงเสนอใครล่ะเศรษฐาก็ไม่ผ่าน เชื่อกูเพราะว่ากูเชื่อกิตติศักดิ์วราหะเขาบอกมาแล้ว ทำรีบบอกเลยในแถลงการเราไม่ปิดกั้นสมาชิกไม่ว่าจะจากฝากฝั่งไหน เป็นรายบุคคลสามารถจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของฝั่งเราได้เลยมึงคิดว่าทุกคนเขาจะโง่ไม่ทันมึงเหรอภูมิธรรม ภูมิธรรมพยายามจะแยกสองเรื่องนะเล่ห์เหลี่ยมของพรรคเพื่อไทยคือจะแยกการร่วมรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งโหวตนายกก็ส่วนหนึ่งตอนนี้โหวตนายกก่อนก็จะให้ใครก็แล้วแต่อยู่ฝากฝั่งไหนก็มาโหวตนายกได้ แต่ ที่เขาบอกว่ามาโหวตนายกได้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะ ในทางการเมืองอ่ะ มึงจะไปหลอกใครอ่ะพวกมึงอ่ะ ทุกครั้งมึงบอกว่าพวกมึงเก๋าพวกมึงก็เก๋ากันทั้งนั้นไงมึงก็ต้องตกลงกันก่อนแหละแล้วมึงจะมาแหกตาหลอกประชาชน มึงไม่ได้ทำการเมืองโปร่งใสแบบพรรคก้าวไกล ในทาง ปฏิบัติพวกมึงอ่ะก็ต้องมีการตกลงกันไว้ก่อนแล้วไม่มีทางหรอกที่จะไม่มีการตกลงเนี่ยจะมาหลอก ยกมือให้อ่ะแล้วไปเป็นฝ่ายค้านอ่ะ มันต้องมียุทธศาสตร์ ในหลักการที่ชัดเจนแต่ไอ้พรรคการเมืองพวกเนี้ยนะ ไม่มีทางหรอกที่มันยกมือให้แล้วไม่เข้ามาร่วมรัฐบาลอ่ะหลังจากเนี้ยหาสักคนหนึ่งที่ยกเว้นพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเกิดเขามีนโยบายอะไรต่างๆเขาก็อาจจะทำแต่ไอ้พรรคพวกเนี้ยใครที่ยกมือให้แล้วไม่ร่วมรัฐบาลหลังจากนี้ไอ้พรรคเพื่อไทยเลือกมาให้ดูสักคนดิถ้าจะมีอ่ะประชาชนจะได้เคารพนับถือเพราะว่าไอ้นักการเมืองรุ่นเก่าแบบเนี้ยมันไม่มีทางยกมือให้ฟรีๆหรอกอย่างพรรคไอ้รวมไทยสร้างชาติก็มีแววแล้วไอ้เสี่ยเฮงส่วนไอ้พรรค พลังประชารัฐก็มีแววละธรรมนัสก็อาจจะมาเผลอๆแม่งมาแบบหน้าด้านๆเลยแกล้งยกมือให้ก่อนสุดท้ายแล้วค่อยๆขยับขยับมาขยับมาทีละห้าคนสิบคนหรือไม่ก็ขยับขยับมายี่สิบคนสามสิบคนแต่สุดท้ายแล้วก็มาทั้งพรรคแล้วสุดท้ายอ่ะนายกเศรษฐาก็ไม่ผ่านไหลไปถึงลุงป้อมนู่น เพราะมันไม่มีอะไรที่ฟรีหรอกสำหรับไอ้พวกสสนักการเมืองหน้าเก่าๆแบบเนี้ยนิสัยสันดานเขารู้กันดี แม่ขนาดจับได้เห็นเห็นเลยนะหาเสียงอย่างหนึ่งพอหาเสียงเสร็จปุ๊บทำอีกอย่างหนึ่งแม่งบอกว่าเป็นเทคนิคการหาเสียง <laughs> เขาเรียกว่ามันเป็นเพียงสื่อการโฆษณาเท่านั้น นี่ keyword สำคัญที่พรรคเพื่อไทยจะพูดอยู่เรื่อยๆก็คือจะเป็นรัฐบาลวาระพิเศษ รัฐบาลสลายขั้ว รัฐบาลเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งนี่เขาปูทางไว้แล้วถ้าจะชวนใครที่มีความพัวพันโยงใยเกี่ยวกับพรรคของสองลุงหรือเป็นเผด็จการมาก่อนเขาก็สามารถจะทำได้แบบหน้าด้านๆวันนี้นักข่าวก็ยังถามเลยนะ ก็เพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เคยทะเลาะพอสมควรนะตอนนั้นที่เศรษฐาก็ทะเลาะพรรคเพื่อไทยก็มีแคมเปญเลยบอกว่าไปไล่หนูตีงูเห่าเนี่ย ภูมิใจไทยหัวเราะกัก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  หมอชลน่านก็หัวเราะกัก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  มันเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเพื่อให้ได้คะแนนมาเท่านั้น ไอ้ห่าเอ้ยมึงเป็นภาพที่โฆษณาเท่านั้นไม่ใช่ของจริงประชาชนจะเอาอะไรกับพรรคการเมืองอ่ะเลือกตั้งมาเสร็จแล้วนั่งเกาะขอบจอต่อไปแล้วกันนะ ไอ้ที่บอกว่าเป็นเทคนิคการหาเสียงนะเรื่องนี้นะไอ้ไล่หนูตีงูเห่านะทั้งไอ้นายแพทย์ชลน่านแล้วก็ไอ้อนุทินนะ มันต้องจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะประชาชนอย่าลืมนะไอ้พวกบ้าเนี่ยแม่งหลอกลวงพวกเราได้ตลอดที่ผ่านมาแต่หลังจากนี้นะมึงกูจำได้กูไปหา YouTube หา TikTok ดูได้
ไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับกิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆมิติทางการเมืองนะครับเราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเทคนิคการหาเสียงวิธีการหาเสียงหลังจากที่ยุติจากการมอบอำนาจในวันเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนตัดสินใจแล้วว่ามอบอำนาจให้ใครหลังจากนั้นเราก็มาทำหน้าที่ตามที่เขารับมอบอำนาจ
ท้ายแล้วก็ใช้คำว่ารัฐบาลวาระพิเศษเพราะสามารถที่จะไปเชิญชวนคนนู้นคนนี้ที่เราเคยประกาศไว้ว่าเราจะไม่เอาจะไม่ร่วมเขาแต่ว่าเราสามารถทำได้เพราะว่าเรามีคำว่ารัฐบาลวาระพิเศษการตัวเลขแบบง่ายๆนะที่แบบพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่เอาลุงมึงมึงบวกตัวเลขแบบพื้นฐานเอาพรรคเพื่อไทยมึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วไอ้พรรคภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นสองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสองไอ้ชาติพัฒนากล้าพรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ย รวมรวมไอ้กับภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นแปดสิบเจ็ดเท่ากับแปดสิบเจ็ดบวกหนึ่งร้ อยสี่สิบเอ็ด รวมกันแล้วเนี่ยมันได้สองร้อยยี่สิบแปด แล้วมึงได้แค่นี้นะแล้วมันจะเกินครึ่งหาเลยวะ ที่ยังไม่รวมประชาธิปัตย์เพราะว่าเขายังอีลุงตุงนางในพรรคเขาอยู่ อ่าถึงจะได้ไปอีกยี่สิบห้าแม่งก็ก็ยังไม่ถึงครึ่ง แล้วมึงไม่เอาลุงได้ยังไง แหกตาแหมทำเนียนทำเนียน ไม่มีลุงก็ไม่มีสวเพราะสวเขาสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ไม่รู้เหรอเอ้ยจะมาหลอกประชาชนประชาชนรู้ทันเนี่ยกูบอกประชาชนแล้วบางคนเขาลืมคิดเขาจะได้คิดทันเป็นไง กูรวมเลขให้มึงแล้วนะภูมิธรรมรวมเลขให้แล้วเนี่ยได้แค่สองร้อยยี่สิบแปด เออแล้วมึงบอกว่าเกินครึ่งหนึ่งได้ไงวะ ครึ่งหนึ่งจากห้าร้อยเนี่ยแม่งต้องสองร้อยห้าสิบตกเลขว่าภูมิธรรม มึงบอกว่าเกินครึ่งภูมิธรรม ก็ไปทอยออกมาจากไอ้พรรคสองลุงนั่นใช่ไหม ถึงจะเกินครึ่งได้ เอาไง แมนแมนหน่อยเว้ยไอ้ห่าพรรคเพื่อไทยนี่ ที่มึงพูดแถลงมาทั้งหมดอ่ะจะทำแก้รัฐธรรมนูญนู่นนั่นนี่เนี่ยมึงแค่โฆษณาให้ประชาชนเท่านั้นใช่ไหมเป็นเทคนิคหลอกประชาชนเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมแม่งเลยกูไม่รู้จะเชื่อเหี้ยอะไรมึงไอ้พรรคเพื่อไทย
นะครับ
สรุปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการรวมของพรรคลุงเข้ามาจนได้เพื่อจะได้เสียงสวมาโหวตเพิ่มเพื่อให้ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่มีสองลุง สุดท้ายปลายทางเนี่ยเมื่อถึงวันโหวตนายกจริงๆ โหวตนายกครั้งนี้เศรษฐา อาจจะตก แล้วเกิดการโหวตอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละ ลุงเข้ามาเต็มที่เต็มทางแน่นอนเพราะว่าโหวตครั้งนี้ ยังไงถ้าแคนดิเดตเป็นเศรษฐา ตกม้าตายแน่นอน ระเบิดเวลาเขาได้ไฟฝังรอแล้วเรืองไกร ไอ้สวเสรีสุวรรณภานนท์สวกิติศักดิ์ก็บอกเรียบไว้เรียบร้อยแล้วชะตากรรมของพรรคเพื่อไทย แล้วก็เส้นทางของประชาธิปไตยของประเทศไทยเราจะเป็นยังไง แม่งเอ้ยไอ้พรรคเพื่อไทย เชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างเราแต่ว่า <laughs> เราก็ต้องฟังมันแล้วตอนนี้มันอยู่ใน โหมดที่จัดตั้งรัฐบาลมาดูกันว่าหลังจากนี้ไปพรรคเพื่อไทยจะต้องกลืนเลือดกลืนน้ำลายลงไปเลีย กับพื้นสเลดที่ตัวเองถมถุยลงไปต้องไปหยิบเก็บขึ้นมากิน ตลบตะแลง คอหกตอแหลกับคำสับปรับ หักหลังเพื่อนอีกสักกี่ครั้งอีกสักกี่คราวกว่าจะถึงการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเสร็จเรียบร้อยขอให้พรรคเพื่อไทยได้พบกับสิ่งที่หวังสิ่งที่สมควรที่จะได้รับ จากประชาชน แล้วก็ อยู่ในโหมดที่ต้องเป็นขี้ข้าเผด็จการอยู่อีกระยะยาวเลยแต่ หนทางอยู่ข้างหน้ายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อไปเราก็คอยจับตากันดูต่อไปนะครับขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ